แหมใครยังไม่ได้ยกมือก็ได้นะ แล้วจะผมจะให้ยังไงเนี่ย ไม่แจกแล้วเหรอฮะขอบคุณมากครับอ่ะ อยากให้ทุกคนนะ ครับ อ๋อโอเคเอามา ครับผมนะฮะพูดถึง เมืองไทยประกันชีวิตนะครับหลังจากที่ได้ร่วมงานกันมากว่า ตอนนี้ก็เกือบสองปีแล้วนะฮะตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ The Star สี่ นะครับแล้วทุกๆปีนะครับก็เราก็จะร่วมงานกันนะครับไม่ว่าจะเป็น The Star สี่นะครับ The Star ห้าหรือแม้แต่ปีนี้นะครับ The Star หกก็ตามนะครับก็ต้องบอกว่าทางเมืองไทยประกันชีวิตเองก็ดูแลพวกเรามาอย่างดีนะครับก็หวังว่านะครับแฟนๆของ The Star ทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอดูแฟนๆของ The Star หน่อยดูมือหน่อยได้ไหมฮะ รู้สึกไม่ค่อยชัดเจนขอเสียงดีกว่า เสียงเสียงโอ้ นะครับ ถ้าเป็นแฟน The Star นะครับเราก็ควรจะ มาอยู่ด้วยกันนะครับมาทำอะไรร่วมกันนะครับมีกิจกรรมร่วมกันนะครับใช้ การทำงานชีวิตของเมืองไทยประกันชีวิตด้วยกันเนาะจริงไหม โดยเฉพาะฝั่งนี้เนี่ยนะน่าทำมากๆนะครับเพราะว่าอายุก็ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> นะฮะอะไรนะฮะ ผมใจดีนะครับใจดี อ่ะ นะครับเอาว่ากันต่อนะครับก่อนหน้าที่จะไปถึงการพูดถึงของเรื่องรายละเอียดนะครับเดี๋ยวขอ พูดถึงเพลงต่อไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังกำลังเปิดบ่อยมากๆนะครับ คือทางวิทยุเขาไม่ได้เปิดเขาเปิดทางทีวี นะฮะตอนนี้ละครเรื่อง พรุ่งนี้ก็รักเธอนะครับกำลังกำลัง on air อยู่จริงหรือเปล่าฮะ ดีครับนะฮะก็หวังว่าทุกคนคงจะ ผมผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยได้ดูกันนะมีใครดูบ้างครับยกมือหน่อยแล้วสนุกไหมฮะ ใครเป็นพระเอกครับ ผม นี่ผมไปต่างจังหวัดมานะครับเขาเล่าให้ฟังว่า ผมถามเขาว่าถามรุ่นน้องคนหนึ่งแล้วน้องครับน้องครับน้องดูเรื่องพรุ่งนี้รักเธอหรือเปล่าครับดูค่ะดู ใครเป็นพระเอกครับพี่รุจไงครับ ผมไม่ได้เล่น แต่ว่ามีมีหน้าตาไปโผล่อยู่ในนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณพี่บอยด้วยแล้วกันนะครับที่ให้โอกาสเราได้ไปเสนอหน้าอยู่ในนั้นนะครับโอเคนะครับแต่ว่าหน้าที่หน้าที่จริงๆของเราก็คือร้องเพลงประกอบละครนะครับแล้วก็มันมาเป็นมันมาเป็นเพลงนี้ครับเพลงที่ชื่อว่ารักเดียวใจเดียว ช่วยร้องด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ บอกเลยว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ นะครับ ว่ากัน อย่าแปลกใจ ที่ผ่านมานานเท่าไร กาลเวลา ไม่อาจหมุนหัวใจเปลี่ยนไปจากเธอ คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อใจ ผูกพันมีแต่เธอ แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร ลองฟังหน่อยแล้ว
เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว
ใครจะมาเข้าใจ ฉันไม่ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ
รักรุจคนเดียว
ร้องอย่างนี้เลยนะ ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย และคงไม่มีใครพรากใจ ดวงนี้ได้ไม่ว่ากาลเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกันขอบคุณมากครับ แม้ฉันนอนและฝันฉันมีแค่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร รอบหนึ่งเมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันไม่ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอว่าไงนะ
รักรุจคนเดียว
ร้อนไหม ดูให้ร้อนมาก เดี๋ยวเดี๋ยวน้อยใจ อ่ะ ขออีกสักรอบหนึ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอร้องก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ร้องพร้อมกันเนาะโอเค สามสองหนึ่ง แม้จะนอนและฝันฉันมีแค่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเธอไว้ ให้ใคร ใจมาเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เธอจะหมาย ไม่มีเธอไม่ต้องการใคร เอาให้ดังทั่วพารากอนเลยเร็ว
เมื่อวานก็รัก
วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันไม่ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว ตอบแทนเธอ รักเดียว ใจเดียว อยากได้ใช่ไหม
อยากได้อยากได้